私は私、あなたはあなたと。ゆうべ言ってた、そんな気もするわ。
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราสี่สาวในรายการพาทัวร์คาเฟ่ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรคะ ร้านรถเบนซ์นั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราสี่คนก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศในร้านนะคะ และไปดูว่ามีรายการเครื่องดื่มรายการอาหารอะไรบ้างนะคะ
ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยค่
ไปชมกันเลยค่ะ
真夜中のドアを叩き、帰らないでと泣いた。あの季節が今目の前。
ะ
Stay with me 口癖を言いながら二人の時を抱いて、まだ忘れず大事にしていた。
ค่ะวันนี้เราก็มารีวิวเครื่องดื่ม รายการเครื่องดื่มของร้านรถเบนซ์นะคะ แล้วก็รายการอาหารของร้านรถเบนซ์นะคะ วันนี้เราก็มีเราก็สั่งเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็อะไรทราย
ปังปิ้งช็อกโกแลตค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นนมสดสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้ ช็อกโกแลต กินกันเลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
กินกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม
อร่อยไหมคะ
ฟินเลย
อืม
อร่อยมากเลยค่ะ ว้าว ขอเลือกแล้วกัน เอากินอันนี้ก่อน
โอ้โห ใหญ่มากทุกคน
อืมรุดรุดรุด มันจะมี
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เบนนะคะซึ่งเป็น
ครับสวัสดีครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านของคารถเบนซ์คาเฟ่นะคะ วันนี้เราก็จะมาสอบถามพี่เบนซ์กันนะคะ เกี่ยวกับร้านอ่ารถเบนซ์คาเฟ่นะคะว่า อ่าลูกค้าเข้าเยอะไหมคะ
อ่าตอนนี้เลยนะปัจจุบันนะปัจจุบันก็ลูกค้าน้อยลง นะครับน้อยลงก็อาจจะเป็นช่วงที่ ปรับเปลี่ยนเป็นมกาฬสินธุ์ เพราะถ้าก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปตอนที่เป็นราชภัฏปริมาณประชากรนักศึกษาแล้วก็ บุคลากรหรือว่าคนที่มาใช้บริการจะเยอะกว่านี้ในจำนวนมากตอนนี้ก็ หายไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับก็ถือว่ามีผลมากก็เงียบมากนั่นแหละครับตอนนี้
แล้วแล้วช่วงเวลาไหนที่ลูกค้าจะ
อ่า ปกติก็พักเที่ยงเนาะพักเที่ยงก็จะมีทานข้าวนะครับถ้าเป็นนักศึกษาแล้วก็บ่ายเขาจะเข้าเรียนแล้วก็อีกทีหนึ่งวันสี่ห้าโมงเย็นตอนเลิกเรียนคนก็จะเข้ามาพร้อมๆกันครับแล้วก็ในช่วงเย็นเลยประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งก็เป็นพวกคนข้างนอกมาทานข้าวครับ
แล้วแล้วเมนูเด่นของร้าน
เมนูถ้าถ้าไล่เลยนะถ้าเป็นอ่าอาหารก็จะเป็นสเต็ก สเต็กสันคอหมูจิ้มแจ่วนะครับแล้วก็ส่วนข้าวก็จะเป็นข้าวสเต็กสันคอหมูจิ้มแจ่วเหมือนกันถ้าเป็นน้ำก็ชื่อดังของร้านก็เป็นชาเขียวที่ขายดีชาเขียวแล้วก็ถ้าเป็นของหวานที่มาแล้วคุ้มค่าก็เลยปังปังเย็นถ้วยโตๆใช่เริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาท
อ่า
มาสิบคนก็คุ้มแล้ว ขอฝากร้านด้วยนะครับร้านรถเบนซ์คาเฟ่นะครับนี่เป็นโลโก้นะครับตั้งอยู่ที่หลังมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับพื้นที่เขตอำเภอนามนนะครับฝากด้วยนะครับเปิด สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับผมงั้นก็ใครผ่านไปผ่านมา ยินดีต้อนรับนะครับ
すれば
ค่ะวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดี
บ๊ายบาย
Stay with me 真夜中のドア叩き帰らないでと泣いた。